โอ้นี่ไงเสาพานที่ว่า อ่าน้ำไหลออกจากรูบ้านนะเสาพาน
โอ้โห
โอ้เสียดายไม่มีที่จอด
นู่นในกลางบ้านนู่นนะคุณใช่ค่ะ
เหรอ โอ้โห
แต่เราไม่มีที่จอดเสียดายเนาะ
<laughs> ตรงนี้เป็นทางขึ้นไปไหนครับเสาพาน
ไม่รู้
อ๋อตรงนี้ก็สวยนะ
สวยมากเลยคุณ
เฮ้ย
มองไป
โอ้โห
เห็นกว้างมาก
เสาพานเราเอาจุดนี้ทำกับข้าวเย็นไหม โอ้ยสาวภูพาน สวยจังเลยครับ อ๋อที่เขาโฆษณาไอชีเมโจได้อันนั้นใช่ไหมอะไรกันเนาะ
ค่ะ
อ๋อ เราเป็นผู้ประสบภัยที่อำเภอปัวมาคืนนี้คืนที่สามแล้วนะครับ สวัสดีครับผมอั๋นคนลงป่าครับ
สวัสดีค่ะสาวภูพานค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่ช่องรถคันเดียวเที่ยวทั่วไทยค่ะ
คลิปนี้นะครับเราก็ยังอยู่ที่ดอยสะกาดนะครับอำเภอปัวนะครับจังหวัดน่านครับเรายังออกจากอำเภอปัวไม่ได้นะครับผมเราก็เลยพาขึ้นดอยเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เมื่อเช้านี้ก็คือตอนขึ้นมาคือท้องฟ้าสดใสนะครับผมแต่พอขึ้นมาข้างบนก็มีฝนตกรินๆเนาะสาวภูพานเนาะนะครับแล้วก็ได้ไปกินข้าวนะครับที่ร้านอื่นโอบโอ่งเนาะ
ใช่ค่ะ ใช
ถูก่มากผมนึกว่าจะแพงนะครับอยู่บนดอยคือพิเศษสี่สิบบาทโอ้โห เนาะอร่อยมากนะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับผมก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะครับผมใครมาที่ดอยสะกาดก็แวะไปได้นะครับผม
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้เนาะเราก็จะพาขับรถนะครับเลาะดอยสะกาดเท่าที่รถเราจะไปได้นะครับผมแล้วก็ไปหาที่นอนกะว่าตอนเย็นจะขอนอนข้างบนนี่แหละนะครับผม
อืม
ตอนนี้ฝนก็ตกบ้างหยุดบ้างเนาะสาวภูพาน
ใช่ค่ะ
ก็คือตกรินๆนะครับไม่ได้ตกแรงนะครับผม นี่ อุ้ย สวยเนาะบ้านเขานะครับ ข้างหน้าเป็นภูเขาข้างหลังเป็นวิวนะครับ <laughs> สวยจริงนะครับผมนี่ โอ้ อยู่ด้านบนคือมีทั้งโรงเรียนเนาะ ศูนย์เด็กเล็กใช่ไหมครับแล้วก็อบตอย่างเงี้ยอนามัยก็มีนะครับผมอยู่ข้างบนนะ
ใช่ค่ะ
เขามีวัดไหมเนาะอยู่นี่
มีวัดไหมคุณ
บ้านภูกอกตำบลสกาด
อำเภอปัวจังหวัดน่าน
โอ้โห บ้านหิมดง คลาสสิกมากเนาะไปไม่ได้ไหมล่ะเราพาน
ไปได้ค่ะ
โอ้นี่โฮมสเตย์เยอะเนาะ
คุณถ้าราคาไม่แพงนะสาวผู้พันจะชอบแบบนี้เนี่ยสไตล์เนี่ย
เนาะ เต็มนะครับนี่
เนี่ยค่ะนี่ โอ้ยไม่เห็น นี่นะ สวยมากเลยนะแบบนั้นนะ ส่วนมากที่นี่นะจะทำแบบ เป็นแค่ห้องสองห้องอย่างนี้เนาะคุณเนาะไม่เยอะเนาะ
ครับผมใช่เป็นแบบโฮมสเตย์อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเจ้าหนึ่งก็
โอ้โหสวยอะเราพานตรงนี้
อือหือ จุดชมวิว
โอ้แต่ทางข้างบนจะแบบเป็นหลุมสักหน่อยนะนี่
ใช่ค่ะ
โอ้โห โฮมสเตย์เยอะมากครับผม
ใช่
อืม
ปวดเมื่อยไหมคุณ นวดเพื่อสุขภาพ
อ๋อ เฮ้ยขอซื้อมะละกอไหมสาวพาน
โอ้ อากาศเย็นไม่ค่อยอยากกินค่ะคุณ
อ๋อ ต้องอากาศร้อนเหรอกินส้มตำเนี่ย
เรายังไม่ซื้อ <laughs>
<laughs> เฮ้ยเราจะลงได้ไหมล่ะสวรรค์ทำไมไม่มีทางให้กลับรถเลยครับ
ขึ้นเรื่อยๆเหรอคะ
ใช่
โอ้โห โอ้โหคุณ
โอ้เออทำไมเป็นอย่างนี้ครับ
พ่อใหญ่บ้านประกาศทีไม่ใช่ถึงด้านล่างเลยเหรอคุณสูงขนาดนี้นะ
โอ้ทางข้างบนมันแบบเป็นหลุมเนาะ ถึงว่าแหละมันอยู่สูงเนาะจะซ่อมก็ซ่อมลำบากนะครับผม เฮ้ยเราขึ้นไปได้ไหมนี่
โอ้วนขึ้นเรื่อยๆโอ้โห
โอ้โห
สวยมากเลยค่ะ
ป้าดหมู่บ้านเขาเนาะ
อืม เหมือนจะไปอีกหมู่บ้านหนึ่งหรือเปล่าคะนี่
เหรอ
ใช่ไหมเพราะว่าทางมันก็ยาวๆไปเรื่อย
โอ้ยทางทำไมลำบากเลยครับ อื้อหือ อันนี้เป็นหมู่บ้านเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
หมู่บ้านที่เหมือนกันหมดทุกหลัง
เนาะ เป็นบ้านไม้ทรงเก่าๆนะครับ แล้วก็แบบเขาปลูกเรียงกันเลยเนาะแบบไม่มีบ้านซ้อนนะแบบเรียงกันไปเลยครับเพราะว่าฝั่งซ้ายมือนี่คือเป็นเป็นแบบหุบเขาแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สวยสวยเนอะคุณเนาะเป็นระเบียบเนาะ
โอ้ยมีขึ้นเลยครับสาวพาน
อืมขึ้นมาที่สูงโอ้สัญญาณเต็มเลยใช่ไหม
ใช่
มีแต่ เอ ไอ เอส นะคุณ ทูน่ะแบบว่า
ทูร่มครับ
ใช่ค่ะศูนย์ ทูล่ม
น้องครับ
ค่ะ
น้องครับข้างบนนี้ขึ้นไปได้ไหมครับ มันมันสูงมันชันไหมจากนี้ไปครับ ไม่ชันใช่ไหมมันมีทางกลับรถอยู่ใช่ไหม อ๋อโอเคขอบคุณครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
อ๋อครับผม
<laughs> มันวนขึ้นนะคุณมันก็เลยเหมือนเหมือนง่ายเนาะ
ใช่ใช่ครับมันไม่แบบ แบบตรงขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ โอ้โห
อ๋อนี่อันนี้เขาเป็นวิถีชีวิตเขาอยู่นี่เนาะ
นี่ไงคุณคุณคุณก็จะถอยนี่ก็ได้นะหรือว่าจะไปต่อก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวไปไปดูก่อนก็ได้ครับ โอ้ร้านกับข้าวก็เยอะอยู่ นี่ไงมีน้ำจิ้มไหม
มีทุเรียนขายด้วย
เนาะ โอ้เสาพานดูบ้านหลังนี้ครับ
โอ้โห
น้ำตกไหลลง <laughs> ข้างบ้านนี้เลยนะ
สองฝั่งเลยนะคุณ
โอ้โห
อือหือบ้านหลังนี้ คุณดู
ป๊าด
โอ้โห หมู่บ้านที่นี่น่าอยู่มากเลยคุณ
เนาะ ความฝันผมก็เคยฝันว่าอยากแบบมีบ้านแบบนี้นะเสาพาน มีบ้านบนภูเขาแบบเงียบสงบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ แต่ ก็เสี่ยงตอนที่พายุนั่นแหละค่ะคุณ
ใช่ใช่ครับ
พายุมาก็จะหนักหน่อยค่ะ
เมื่อกี้นะครับเราก็ได้แวะซื้อของที่ร้านค้าตรงนี้เนาะ นะครับเขาบอกว่า
ค่ะ
นักท่องเที่ยวที่จองห้องพักจองอะไรไว้นี่คือเขาแคนเซิลหมดแล้วเนาะสาวภูพานเนาะ เพราะว่ามันอันตรายนะครับเย็นนี้เราอาจจะไม่นอนอยู่นี่เนาะอาจจะลงไปนอนข้างล่างก็แหละครับ
ใช่ค่ะ ลงไปหาที่นอนข้างล่างดีกว่าค่ะเพราะว่าเผื่อแบบ
ครับ
เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นอ่ะเราจะติดอยู่ที่นี่นะนานมากเลยนะคะ
อ๋อสาวพานดูครับโอ้โห
โอ้โห
ทำงานอยู่นี้เลยเหรอครับโอ้โห <laughs> โอ้นี่ครับ
โอ้โหเยี่ยม
สูงมากเลยนะ โอ้กำลังต่อเติมนะครับผม
อือหือ
นี่เราได้ยินเสียงน้ำเนาะสาวพานเนาะ
อู้เป็นน้ำตกตรงนั้นนะคะคุณ
โอ้ บ้านอะไรเนี่ยบ้านสกาดเหนือ อ๋อนี่เขาก็กำลังสร้างเนาะเสาพานเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหคุณน่ะเสาพานดูน้ำไหลลงข้างล่างนะครับ
อือหือ
โอ้
แต่น้ำใสมากเลยนะคุณ
เนาะ เขาเป็นต้นน้ำเลยนะอยู่นี่น่ะ
อืม
พี่เขาบอกว่าบ้านที่เราเห็นที่น้ำไหลออกมานี่คือออกมาจากรูนะเสาพานเดี๋ยวลงไปค่อยแวะดูเนาะ
เป็นน้ำผุด
ใช่ออกมาจากรูเขามาเป็นร้อยร้อยปีแล้วนะครับ
อ๋อ คุณต้องไปไปตรงนั้นหรือเปล่าเอาเขาไม่ให้เข้า <laughs>
สาวผู้พัน
ฮะ
ผักกูด
ฮะ
<laughs> ใช่ผักกูดไหมน่ะ
ไม่ใช่
ฟ้าต้นบักใหญ่ครับดู
<laughs>
นึกว่าเป็นผักกูดนะสาวผู้พัน
ไม่ใช่ค่ะ
ผมว่ายอดเดียวก็อิ่มแล้วนะ
<laughs> แต่ต้นมันทำไมใหญ่จังเนาะ
เนาะ
มันคือผักอะไรอะคุณ
ไม่รู้ครับอ๋อน้ำคือมันไหลลงมาใต้อ่าต้นไม้ครับแล้วมันก็น่าจะผ่านท่อนะครับผมพอเข้ามาใกล้ๆได้ยินแต่เสียงครับไม่เห็นน้ำนะ สาวผู้พานดูผมจอดรถผมกลัวไง <laughs> ก็เลยไม่กล้าแบบไปจนสุดนะครับ นี่ วิวสวยมากครับ โอ้โห ก็พี่เขาบอกว่าหลังจากนี้ไปแล้วผมก็จะเป็นถนนแดงแล้วนะครับผม
นั่นไงคุณเห็นไหม
<laughs>
มองเห็นไหมถนนน่ะสีแดงนะคะ
ตอนนี้ก็เดินทางกลับลงไปก่อนครับ เพราะว่าไปต่อไม่ได้แล้วเนาะมันจะเป็นถนนลูกรังนะครับผมเป็นทางแดงเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
เชื่อมต่อไปอีกหมู่บ้านนึงแต่ว่ารถเรา
ใช่
พี่เขาบอกว่าน่าจะไปไม่ได้ เพราะว่าช่วงนี้นะพายุเข้าค่ะ น้ำก็จะเซาะ เซาะหินเซาะดินลงมานะคะ
ใช่ใช่ครับ
พี่เขาก็เลยให้แนะนำว่าให้กลับลงไปด้านล่างดีกว่าค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เนาะ ค่อนข้างที่จะดูสถานการณ์ยากนะคุณ
โอ้นี่ไงเสาพานที่ว่า อ่าน้ำไหลออกจากรูบ้านนะเสาพาน
โอ้โห
โอ้เสียดายไม่มีที่จอด
นู่นในกลางบ้านนู่นนะคุณ
เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
แต่เราไม่มีที่จอดเสียดายเนาะ
<laughs> โอ้โหคลาสสิกมากนะแบบนี้
อือหือ อยู่กันหลายคนจังเลยบ้านหลังนี้
อืม
อบอุ่นน่าดูเลยเนาะ
ทรงเก่าๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ เหมือนชุมนุมอะไรกันอยู่
อุ้ยตรงนี้ชันนะ ชันแล้วชันแล้วก็โค้งขึ้นนะสบายแต่ลงจะลำบาก
ใช่ค่ะ
โอ้ยสวยเนาะ
ใช่ สวยมากๆเลย เห็นวิวกว้างมากเลยนะคุณ
เนาะ อืม
นี่เขาต้องจอดรถกันแบบนี้นะ เห็นไหม
อ๋อ ตรงนี้เป็นทางขึ้นไปไหนครับเสาพัน
ไม่รู้
อ๋อตรงนี้ก็สวยนะ
สวยมากเลยคุณ
โอ้ย
มองไป
โอ้โห
เห็นกว้างมาก
สาวพานเราเอาจุดนี้ทำกับข้าวเย็นไหมสาวพานว่ายังไงครับ
คุณ
หืม
เรามีเนื้อย่างนะ
<laughs> เมนูเราวันนี้ตั้งโต๊ะกินเนื้อย่างตรงนี้ไหม นี
ใช่ไห่ม
เราก็ตั้งโต๊ะอย่างนี้เลยนั่งกินเนี่ยชมวิวเนี่ย
โอ้คุณเดินไปฝั่งนู้นสิ เห็นเหมือนกันนะ
โอ้
กว้างเหมือนกัน
ขับรถมานะครับผมเจอตรงนี้สวยมากครับนี่ ฝั่งนี้จะมองเห็นหมู่บ้านที่เราไปเมื่อกี้นี้นะครับผม วิวสวยมากครับ โอ้ยสาวภูพาน สวยจังเลยครับ ป๊าดเหมือนหลุดมาตรงไหนเลยเนาะ
ใช่ค่ะ วิวดีมาก
เหมือนหลุดมาที่ไหนสักแห่งนะครับผม
คุณดู
โอ้โห
คุณดูบ้านข้างล่าง
โอ้โห <laughs>
โอ้ วิวกว้างมากเลยนะ
เนาะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นมีเมฆไหลผ่านนะผม นี่สวยมากครับ โอ้ทำอะไรครับนี่
เก็บชาค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้ใบเมี่ยงไหมหรือว่าใบชาเลยครับ
ใบเมี่ยงก็คือใบชา
อ๋อเป็นอันเดียวกันเนาะ
ค่ะ
อืม
อ๋อ <laughs> ที่ว่าเด็ดเอาแต่ยอดนี้เหรอครับ
เอาเป็นใบแบบนี้เลยค่ะ ยอดก็ได้
อ๋อ
แต่หอมมากเลยนะคะ อันนี้น่ะ
เนาะขอถ่ายวิดีโอหน่อยนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
ไม่มีตัวทากเหรอคะพี่
แถวนี้ไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มีเนาะ อ๋อเนี่ยครับอันนี้เป็นใบชาเนาะ
<laughs>
<laughs>
เก็บเมี่ยง
อ๋อ ใบชาที่เขาเอาไปชงนะใช่ไหมครับ
<laughs> ค่ะไปส่งค่ะ
อ๋อที่เขาโฆษณาไอชีเมตัวได้อันนั้นใช่ไหมอะไรกันเนาะ
ค่ะค่ะ
อ๋อ เนี่ยครับเพิ่งเคยเห็นเอาไม่ก็ไม่ไม่รู้เนาะ <laughs> เอาไปก็ไปตากแห้งอบใช่ไหมครับ
นี่เอาไปตากแห้งอบค่ะ
อ๋อ
จะมีโรงงานของเขาค่ะ
อ๋อเป็นโรงงานเขาที่เขารับซื้อเนาะ
ค่ะ
อืมนี่ครับ บรรยากาศดีมากนะครับ
อ่าพักกันที่ไหนคะเนี่ย
<laughs> ว่าจะลงไปข้างล่างครับ
อ๋อ
ไม่กล้าอยู่ข้างบน
<laughs>
<laughs> โอ้เนี่ยครับ เก็บแล้วก็จะเก็บใส่ถุงไว้นี่ครับหอมมากนะ
ค่ะ
อืม
เอาไปคั่วก็จะหอมกว่านี้
อ๋อ อ๋อนี่คือสวนใบชาทั้งหมดเลยเนาะ
<laughs> สวนผสม
อยู่นี่เขาไม่ได้ปลูกอ่าทุเรียนเหรอครับอยู่นี่
ปลูกค่ะ
ปลูกเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ อ๋อ นี่ครับ นี่คือยอดเขาเนาะ
นี่ยอดค่ะนี่ยอด
อืม เดินมาเจอมุมลับๆนะครับ สาวภูพานนู่นกำลังถ่ายรูปครับ นู่นนะ ฝั่งนู้นจะเป็นถนนที่เรานะครับ เดินทางขึ้นมาเมื่อเช้านะครับ โอ้โห โอ้ ตรงนี้ถ้าเอารถลงมาได้เนาะ สาวภูพานเนาะ สวยมากนะนี่ <laughs> ตอนนี้ฝนเริ่มตกเลยแล้วครับ เมฆฝนก็เลยลอยมาเนาะ
ใช่ค่ะ
อื้อหือ โอ้ เสียงรถเขาเบรกครับ สวยสูงนะครับ
เห็นวิวชัดมากเลยนะคุณ
อื้อหือ
เนี่ยต้องข้ามข้ามเขาลงไปข้างล่างนู่นจะเห็นหมู่บ้านด้านล่างนะคุณ
อืม ครับ สวัสดีครับ มาจากไหนเนาะครับ
มาจากสวน
อ๋อ มาจากสวน สวนอยู่ข้างล่างเหรอครับ
สวนอยู่ข้างล่าง
โอ้ <laughs> วิวดีมากนะครับ <laughs> กำลังกลับบ้านเหรอครับ
ทางกลับบ้าน
อ๋อ มาจากเก็บใบเมี่ยงป่ะครับ
มาเที่ยวสวนเฉยๆ
อ๋อมาดูสวนเฉยๆเนาะ
สวนคุณยายอยู่ด้านล่างเลยเหรอคะ
สวนใคร
สวนคุณยาย
สวนคุณยายอยู่ข้างล่างนี่
โอ้
โอ้โห เดินขึ้นเดินลงอย่างนี้เลยเหรอครับ
เดินขึ้น ตาเอารถมอเตอร์ไซค์ไปไว้ข้างล่าง
อ๋อ
โอ้
ย่าไม่ กล้า
<laughs>
ไม่กล้าเสี่ยง ทางมันยาก
อ๋อครับผม
<laughs> แบกต้องแบกของขึ้นมาอีก
อ่า
<laughs>
สวนสวนยายเห็นอยู่นี่แหละ
อ๋อ ข้างล่างนู่นเนาะ
ข้างล่าง
โอ้โห อ๋อ แต่ว่าตรงตรงนี้เนี่ยคือมีน้ำตกด้วยใช่ไหมครับ ได้ยินเสียงน้ำ
มีน้ำหมดทั้งสองสามห้วยนั่นแหละ
อื ม สุดยอดครับ แล้วแถวนั้นมีตัวทากตัวอะไรไหมครับ
ก็ไม่รู้เนาะย่าก็ไม่ได้
อ๋อ ครับผม
เดินดูย่าไปแต่สวนสวน
<laughs>
มันสำปะหลังสวน ลำไย
โอ้ ครับผม
กระโด
<laughs> เออครับผมเดินทางปลอดภัยนะครับ โอ้ สาวภูพานขับรถมาอีกนิดนึงครับ มาเจอวิวตรงนี้ก็สวยมากเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ เขียนเขาเขียนว่าบ้านสวนตายายนะครับ อ๋อ น่าจะเป็น
คุณตาเขาคุณยายเมื่อกี้หรือเปล่าคุณ <laughs> ใช่ไหม
<laughs> เป็นโฮมสเตย์แบบ อ่า เป็นไม้ไผ่อย่างนี้เนาะ อืม โอ้ยสวยครับ อ๋อ แต่ตอนนี้เขาน่าเขาน่าจะแบบ อ่า ยังไม่เปิดนะครับ น่าจะเปิดช่วง high season นะครับ
โอ้คุณดูสิ
โอ้ อ๋อร้าวนะ
ใช่ร่องรอยนี่
นี่ครับ รอยร้าวตรงนี้ครับผม
น่ากลัวมากเลยนะ <chuckles>
โอ้ยนี่ โอ้โห วิวสวยนะครับตรงนี้นะ
อืม
โอ้โห นู่นไง เราเดินไปเมื่อกี้เสาพัน เราเดินไปต้นมะม่วงต้นนู้นนะครับ ที่ว่ามีรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่นะ
อืมค่ะ
เราก็ขับรถมานิดนึงครับผม อืม โอ้โห ดูเมฆหมอกลอยครับสาวพัน สวยมากนะครับ ปาด
คุณ
ฮะ
<chuckles>
ถ่ายรูปอีกแล้ว
ใช่
โอ้โห ไปเดินทางลงต่อครับ คือจะบอกว่าขาขึ้นก็สวยอีกวิวหนึ่งเนาะ
ใช
ขาล่งก็สวยอีกวิวหนึ่งครับผมก็คือได้ทั้งขาขึ้นและขาลงเลยนะครับ
ใช่ค่ะ นี่บ้านพี่เขากำลังสร้างคุณ
อ๋อ
ก็คือวิวจุดนี้คือดีมากเลยนะเนาะ
เนาะ และสร้างฝั่งนี้คือปลอดภัยเลยนะ ถ้าสร้างแบบติดนี่ก็คือกลัวดินทรายลงไปข้างล่างอย่างเงี้ยเนาะสาวพันเนาะ
ใช่ค่ะ
เดินทางกันต่อครับผม สวยเย็นมากนะ
จะแวะจุดไหนก็นะ วิวดีมาก
เนาะ ใช่ครับ
อุ๊ยระวังนะคุณ เนี่ยเห็นไหมถนนก็เริ่มยุบแล้วนะคะ ไปเดินทางกันต่อค่ะ โอ้โห สวยมากเลยนะคุณ
ใช่ครับผม
อืมวิวนี้ดีมาก
ปาโต ปาโตสาวพัน
วิวจุดนี้เสียวมากเลย
เนาะ ผมไม่กล้ามองด้านข้างเลยนะครับ
ตอนนี้เราก็ได้ที่ทำกับข้าวแล้วค่ะ
เมนูอาหารวันนี้นะครับ เข้ากับบรรยากาศแบบหนาวๆ ฝนตกรินๆมากนะครับผมเสียดายที่ด้านบนเนาะไม่มีเถียงแบบให้เรานั่งกินเนื้อย่างได้นะครับ เพราะว่าที่จอดยากด้วยแหละนะครับผม ช่วงนี้ฝนก็ตกๆหยุดๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนเรามายังฝนตกนะครับ แล้วก็หยุดแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็น่าจะตกอีกนะครับผม มา นี่ อันนี้เป็นหมูสไลด์นะครับผมที่ซื้อไว้เมื่อเช้าเนาะ แล้วก็มีผัก ผักบุ้งผักกะหล่ำเนาะ เห็ดนะครับผม แล้วก็มีลูกชิ้นนะครับผม บรรยากาศเข้ากันเลยครับ <laughs> เปิดแก๊สได้เลยครับ
<chuckles> เดี๋ยว
สาวพาน
จัดเรียงดีๆก่อนนะคะ โอเคคุณจะได้ นั่งได้สบาย
กระทะเราก็ซื้อไว้ตั้งนานแล้วครับ ยังไม่มีโอกาสได้ใช้เลยนะ เป็นกระทะที่กินเนื้อย่างแบบอ่าแก๊สปิกนิกได้นะครับ ได้ยินเสียงก็ท้องร้องแล้วครับผม กับบรรยากาศดีๆวันนี้ครับ อืม มาสุกกันเนาะสาวพานเนาะ
ใช่ค่ะ
มาครับผมมากินเนื้อย่างนะครับริมทุ่งนาด้วยกันนะครับ กับบรรยากาศดีๆวันนี้ครับ วันนี้ที่ปัวนะครับผม
หนาวมากเลยนะ เข้ากับบรรยากาศมากเลยค่ะตอนนี้ใช่ค่ะ
<laughs> ใช่ไหมครับ
แต่ดีที่มันไม่กระทะแบบนี้มันไม่ไหม้เนาะเธอเนาะ
ใช่ครับ นี่ครับ มาครับผม
<laughs>
อื้อฮือ
อร่อยไหมคุณ
อร่อยครับ
ถูกใจเลย ยกให้เลย อื้อหือ
เข้ากับบรรยากาศสุดๆ
โอ้โห น้ำแรงมากเลยจุดนั้นอ่ะคุณ
อืม ก็เย็นนี้นะครับ เราก็น่าจะนอนที่เดิมเนาะสาวพันเนาะ ก็ตรงที่ศูนย์บริการท่องเที่ยวอำเภอปัวนะครับ เพราะเรายังออกจากปัวไม่ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
วันนี้กะว่าจะนอนที่ดอยสะกาดเนาะ แต่ฟังจากชาวบ้านข้างบนนะครับพูดแล้วก็อันตรายเนาะ กลัวจะลงไม่ได้กลัวจะติดอยู่หลายวันนะครับ ข้างบนคือเขากลัวแบบไฟฟ้าดับนี่ครับ น้ำไม่มาอย่างนี้ครับผม
แล้วก็ถนน
ใช่แต่ผมเห็นที่นอนแล้วแหละนะครับ
ค่ะคุณ
จะเป็นอบตนะครับผม อบตดอยสะกาดนะครับ มีโรงจอดรถให้ด้วยนะ
อืม
อืม อืมดูครับครับ
โอ้โห ขอบคุณค่ะ
นี่ผมชอบกินผักครับผม อื้อหือ อืม
อื้อหือ
ตอนนี้นะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาครับผม ทุ่มหนึ่งแล้วนะสาวบัวพาน คือยังสว่างอยู่เลยเนาะนะครับ ตอนนี้เราก็กินอิ่มไปที่เรียบร้อยนะครับ เหลือนิดนึงเนาะ เราก็ใส่ถุงไว้นะครับ ไว้กินพรุ่งนี้เนาะสาวบัวพานเนาะ
เอาไปต้มใส่มาม่า
เอาไปต้มใส่มาม่า โอเคครับผม
ใช่ค่ะ
นี่ผักเราก็ยังไม่หมดครับ ก็เก็บไว้นะครับผม
เสียดายเสียดาย
เนาะ นี่บรรยากาศดีมากนะ ทุ่มหนึ่งเรายังไม่มืดเลยเนาะ เราก็กลับไปพักที่เดิมเนาะสาวบัวพาน
ค่ะ
ป่ะ เดี๋ยวเก็บของกันครับ ข้าวของก็น่า น่าจะต้องเอาไปล้างอยู่นู่นนะครับผม เพราะอยู่นี่ไม่มีน้ำนะครับ มีแต่น้ำในให้นา <laughs> ตอนนี้นะครับ พวกเราก็เก็บของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ เตรียมตัวเดินทางนะครับผม กลับไปยังที่พักครับผม รถเราจอดไว้ฝั่งนู้นนะครับ เพราะฝั่งนู้นจะมีที่จอดรถนะครับ
เดินทางกลับที่พักค่ะ
<laughs> เดินทางกลับที่พักนะชาวบ้าน
<laughs> ก็ที่พักของเรา
<laughs> โอ้เรามาอยู่ก็สามคืนแล้วเนาะ
ใช่
คืนนี้เป็นคืนที่สามนะครับ ถ้าตีเป็นเงินก็โอ้ อยู่ปัวที่พักก็แพงอยู่นะครับ เกือบพันเนาะ
ใช่ค่ะ ถ้าอยู่ในที่สูงๆก็แพงค่ะพันขึ้น
ใช่ครับ แต่เห็นเห็นเขาว่าว่าประมาณห้าร้อยก็มีครับผมแต่ไม่แต่ก็จะไม่มีวิวอย่างนี้เนาะพอเราสามคืนก็พันห้าเลยนะครับ
อ๋อ
<laughs> แต่เราอยู่ฟรีเนาะตอนนี้ก็มาถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยครับอืมนี่เอารถเข้าเลยเนาะ
เอาหน้าเข้าเลย
ตอนนี้นะครับเราก็ได้อาบน้ำนะครับผม แล้วก็เก็บรถนะครับ เตรียมรถเป็นที่เรียบร้อยครับ คืนนี้เราก็นอนอยู่ที่เดิมครับ เราเป็นผู้ประสบภัยที่อำเภอปัวมาคืนนี้คืนที่สามแล้วนะครับ นี่แต่ไม่เป็นไรเนาะสาวพันเนาะอากาศดีนะครับผม ดูสาวพันห่มผ้านะ หนาวแล้วสาวพัน
<laughs> ใช่ค่ะ อากาศเหมือนหน้าหนาวเลย
<laughs> เนาะแต่วันนี้ก็คืออ่าไม่มีลมเท่าไหร่เนาะเมื่อคืนนี้มีลมพัดแล้วก็สลับกับฝนตกนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือฝนไม่ตกแล้วนะครับผมเดี๋ยวมารอดูพรุ่งนี้เช้านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เราจะสามารถเดินทางไกลกว่านี้ได้ไหม หรือว่าต้องรออยู่นี่อีกคืนนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้เนาะเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับฝันดีนะครับสาวบุพาน
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ